ระหว่าง Active Income กับ Passive Income ซึ่งอันนี้โห่เลยสำคัญมากๆรายได้บนโลกมีแค่2แบบเท่านั้น Active Income คือต้องทำถึงได้เงินไม่ทำก็ไม่ได้เงินส่วน Passive Income คือคุณไม่ทำคุณก็ยังได้เงินซึ่งวันนี้ถ้าเลือกได้คุณก็เลือก Passive Income ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับทีนมาดูกัน Active i n c o ค e ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทั้ง a c t และ Team ถึงจะได้คือคุณต้องเอาแรงกับเวลาของคุณเนี่ยไปแลกเงินโดยตรงแปลว่าวันเนี้ถ้าคุณหยุดถ้าคุณป่วยเงินก็หายไปด้วยครับทีนี้มาดูแท้สี่คำที่บอกว่าไม่ต้องทำก็ยังได้เงินมันมาจากไหนมันคือการเอาแรง กับเวลาเหมือนกันนี่แหละครับใช้แรงและเวลาเหมือนกันแต่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือว่าแอสเซทเราให้แอสเซทเนี่ยสร้างเงินแทนคุณเหมือนกันพอมีทรัพย์สินสร้างเงินแทนคุณแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงของคุณไม่ต้องใช้เวลาของคุณอีกต่อไปคุณจึงหยุดได้ตัวคุณไม่อยู่ก็ได้คุณไปเที่ยวก็ได้แต่ยังมีเงินไหลเข้ามาตลอดชีวิตหลานังลือเล่มนี้จะสอนว่าทำยังไงให้มีแพสซีเป็นคม ที่แม่สีไปด้วย6จะหลักตลอดไปาวน,นี้คําถามอะไรคืออะไรบ้างที่เป็นแอสเซทอะไรก็ได้ครับเป็นแอสเซทไม่ว่าจะจับต้องได้หรือมองไม่เห็นได้หมดนะครับเช่นอย่างสือ,งสอเล่มนี้ก็สร้างเงินให้ผมทุกเดือนได้เหมือนกันโดยที่ผมไม่ต้องทําก็เป็นแอสเซทได้เหมือนกันทีเนี้ยถ้ามีไรายได้คนละแบบชีวิตก็ต่างกันฟ้ากับเหวนะเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้แอคทีฟเป็นคำที่เยอะนะครับแต่วันเนี้ย ถ้าคุณมี Active เ n น o m e คุณจะได้ชีวิตที่หน้าตาแบบนี้แน่นอนความสุขคือที่สุดของชีวิตใช่ไหมฮะทีนี้ความสุขมันต้องประกอบไปด้วย1คือการเงินที่ดี2คือต้องมีเวลาและ3คือต้องมี สุขภาพที่ดีด้วยเห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะสุขร้อย็ได้คุณต้องมีครบหมดอะเงินเวลาแล้วก็สุขภาพมันคือ3ามกุญแจหลักๆขาดอันหนึ่งก็ไม่ได้เช่นแบบรวยมากร้อยกว่าล้านว่างทั้งวนันเป็นมะเร็งก็ไม่แฮปปี้ใช่ไหมสุขภาพดีเวลาเยอะไม่มีตังค์ใช้ก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันมีเงินสูขภาพดียุ่งตลอดเลยก็ไม่แฮปปี้เหมือนกัน ประเด็นคือแบบนี้ครับถ้าคุณเป็น Active Income คุณจะไม่มีวันได้3แท่งนี้พร้อมกันนี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะ20ไป0ไป20ไป40ปี60ปีสมมติว่าตายที่ร้อยหนึ่งแล้วกันนะฮะอยู่ยาวให้เห็นว่ามันไม่เคยได้พร้อมกันจริงๆอ่ะัวเรียนไม่มีเงินแต่มีเวลาสุขภาพดี นี่คือช่วงของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะเงินดีเวลาไม่เคยมีสุขภาพยังโอเค40-50เงินนิ่งเยอะยิ่งยุ่งสุขภาพเริ่มแย่แล 60, ะ60เกษียณตอนนี้มีเงินละเพราะเก็บทั้งชีวิตกเกษียณแล้วก็ว่างด้วยสุขภาพไปแล้วแปลว่ามนุษย์คนหนึ่งครับทำงานตกประมาณ สีปีอะเริ่มที่20่สิเกษียณ60สิแต่ว่าทำงาน40ปี40ปีของการเอาเวลาสุขภาพไปแลกเงินพอกเกษียณก็เอาเงินไปเที่ยวแล้วก็หาหมอครับนี่คือหน้าตาของ Active Income ส่วนพา i v e i n c ค m e เป็นแบบนี้ทำให้คุณได้ทุกแทง่ง พร้อมกันที่สำคัญคุณไม่ต้องทำสี่ปีคุณตัดศูนย์ทิ้งเนี่ยทำเป็นแค่4ปีแล้วคุณได้แบบนี้เงินเวลาสุขภาพความสุขที่ร้อยเเซแล้วมีแพสซีฟมิกัรหกเจ็ดหลักตลอดชีวิตนี่คือหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับ